ไป ไปโอเค
เห็นวัดนะครับ วัดเขาภรรยาปราบ
มา
ดูเส้นทาง เขาออกไปไหนบ้าง สำรวจเส้นทางว่าจะออกไปไหนบ้าง มันจะเป็นเขตพื้นที่ของชาวบ้านด้วย พื้นที่ของชาวบ้าน มันไม่มี ถนน อันนี้ถนนมันเป็นรั้วของชาวบ้านแล้ว โอ้นั่นคอกวัว อ๋อนั่นบ้านคน บ้านคนเขาก็เดินมากันมาไกลๆนี่ลงมาเนี่ย อ๋อที่ลงมา อ๋อมันเหมาะทำแคมป์ไหมเหมาะ ทำแคมป์ นี่ก็จะขายอ่ะ ขายก็น่าเอานะ จะได้ใส่ งูเขาได้เขา นี่ก็ได้ รถของเขา นี่จับสาว สาวไม่ใช่ของเจ้าของ เดี๋ยวรอเขาปล่อยบอลลูนยักษ์ประมาณ 9 ถึง 10 ตัวครับ มันจะมีเปลวไฟ เป็นเหมือนบังคับด้วยแก๊สหรือเปล่า รถศิลปินจะเข้ามาทางนี้ได้ VIP รถศิลปิน ก็จะเริ่ม 18 นาฬิกาแล้วครับ ดนตรีถึงจะเริ่มโหมลง
One two ขออนุญาตประกาศนะครับเจ้าของรถทะเบียนบใบไม้นหนู 9010 นนทบุรีนะครับกรุณาไปที่รถของท่านด่วนนะครับเจ้าของรถทะเบียนบใบไม้นหนู 9010 นนทบุรีกรุณาไปที่รถด่วนนะครับตอนนี้ยาง โดนหนามแทงนะฮะจะแตกแล้วนะครับด่วนนะฮะคุณ ตึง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 ตาเดดึงตึงตึงตาเดดึงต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 ึง ขออนุญาตนะฮะประกาศ <laughs> ไม่มีความจริงจังนะฮะแต่มีความจริงใจให้นะขออนุญาตนะครับ พี่น้องนักท่องเที่ยวทุกๆท่านที่นั่งอยู่บริเวณ ด้านหลังบอลลูนชมพูนะครับทั้งหมดนะฮะขออนุญาตให้ขยับเขยื้อนร่างกายของท่านออกจากบริเวณตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าเราจะนำบอลลูนขึ้น นะฮะทุกท่านใครปูเสื่อเก้าอี้สนามนะฮะ ออกจากบริเวณนี้นะครับขออนุญาตนะทุกท่านจ๋าเดี๋ยวเราจะนำบอลลูนนะฮะขึ้นและทุกท่านจะได้ถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆ เดี๋ยวเราสองคนจะขึ้นด้วยนะฮะบอลลูน แต่บอลลูนไม่น่าจะขึ้นเพราะดูจากน้ำหนักตัวของเราสองคน ไม่ได้จับไมค์ <laughs> ล้วนๆเลยเป็นฉันเองนะฮะทุกท่านนะฮะขออนุญาตที่อยู่บริเวณด้านหลังบอลลูนของชมพูเนี่ยนะฮะด้านหลังทั้งหมดจนถึงบริเวณติดริมอ่างเนี่ยนะฮะกรุณานะครับออกจากด้านนอกเนาะพื้นที่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ๆเจ้าหน้าที่บอลลูนจะนำบอลลูนขึ้นนะครับขออนุญาตเนาะนะเดี๋ยวจะมีพี่ๆเนี่ยทีมงานที่ ใส่เสื้อสีน้ำเงินเนื่องจากมันจะมีทั้งหนึ่งในเรื่องของลมสองไฟ นะฮะขออนุญาตด้วย อุ้ยฝั่งนี้เขาเอาว่าวขึ้นเนาะน่ารักมาก ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งฟังเพลงเพราะๆแล้วก็ได้ถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆกันนะครับวันสุดท้ายแล้วจ้าวันสุดท้ายแล้วเอาเต็มที่นะฮะ
เอาไส้กรอก จ้า เดี๋ยวรอพ่อก่อนรอพ่อ มีไก่ฉีกเลยครับกล่องละ40 บาทครับ
เอาไม่ได้น้องจะกลับบ้านแล้ว
ถือก่อนถือก่อน
แล้วล่ะอันดา พาไปหาพี่ใหม่ ไปนู่น กลางงานนู่น กลางงานนู่น
ไปด้วย
ตามจับเขารู้เขาก็ตามจับ ตามจับ เขามี ขึ้นมาจากไหน ตามหา เขาเฝ้า